สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ PadThai KungSod นะครับ เราอยู่กันที่อาคาร สามสิบ ปีวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีครับ วันนี้เราจะมารีวิวข้าวที่ซื้อกันมาจากหลังมอนะฮะ เป็นร้านที่ยอดมากครับ ถือได้ว่าบาละหึมเยอะสัตว์เลยฮะ เยอะสัตว์รัสเซียฮะ เอาละครับมาดูกันดีกว่า แทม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  ว้าว โอ้ยสุดยอด เจ้าจอร์ดเยอะมากเลยฮะ ในราคาที่ ยี่สิบ บาทสบายกระเป๋านะ คือซาวซื้อแค่ซาวนี่กัดเต้าแรงแล้วนะฮะ อ่าเรามาแดกโชว์กันเลยฮะ อ้าวเหี้ยกูลืมเอาช้อนมานะครับ โอ้ยความจังไรแล้วอย่างเงี้ยโอ้เราจะกินยังไงกันดีนะครับ เอาเป็นว่าให้ผมไปหาวิธีก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ